สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะทำไมทุกคนต้องมาหมิ่นประมาทวิวในคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าวิวจะดองคลิปไม่ได้ดองนะคะ เห็นไหมมาตามนัดแล้ว วันนี้วิวกลับมาอีกครั้งกับรามเกียรติ์ EP ที่ 3 แล้วค่ะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับตรีบูรัมนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเนื้อหาเรายังนำมาจากรามเกียรติ์เวอร์ชันบทละครเรื่องรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เช่นเดิมนะคะ ในตอนนี้ขอ spoil เล็กน้อยว่าเรื่องวุ่นวายทั้งหมดก็ยังเริ่มจากพระอิศวรเช่นเดิมค่ะ ดังนั้นถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องรามเกียรติ์ EP ที่ 3 นี้นะคะ ก็เริ่มต้นขึ้นที่ยักษ์ตนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าตรีบูรัมเป็นยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ปกครองเมืองของตนเองอยู่นะคะ ขึ้นมาคุ้นๆไหมเป็นยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ มีพลังแข็งแกร่ง แต่ว่านะคะตรีบูรัมเนี่ยมีความคิดอะไรบางอย่างอยู่ คือในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เวลายักษ์ยิ่งใหญ่ เวลายักษ์อาละวาดอย่างหิรันตยักษ์ที่เพิ่งอาละวาดไป คนที่มาปราบจะเป็นใครคะ พระนารายณ์ใช่ไหม ดังนั้นตรีบูรัมก็เลยจินตนาการแล้วว่าไม่ได้ ฉันอยากจะเป็นยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ แต่ฉันจะต้องไม่โดนพระนารายณ์ปราบ ดังนั้นนะคะ ตรีบูรัมก็เลยจัดการเก็บข้าวเก็บของออกจากเมืองไปค่ะ แล้วก็ไปบำเพ็ญตบะอยู่ถึง 7 ปี 7 วันด้วยกัน ก็บำเพ็ญตบะอย่างเข้มงวดโหดร้ายมากๆ จุดไฟแล้วก็นั่งพูดชื่อพระอิศวรไปเรื่อยๆ พูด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 บำเพ็ญสวดมนต์อะไรของตรีบูรัมไปเรื่อยๆนะคะ ปรากฏว่าหลังจากครบเวลา 7 ปีค่ะ คิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะ แน่นอนเลยตาม step พระอิศวรก็จะต้องรู้สึกว่าอะมีใครสักคนกำลังขอพรฉันอยู่ ฉันลงไปหาดีกว่า ว่าแล้วนะคะ พระอิศวรก็ขี่วัว คือพาหนะของพระอิศวรเป็นวัวนะ ก็ขี่วัวลงมาจากสวรรค์ ลงมาจนถึงที่ตรีบูรัมกำลังนั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่ ตรีบูรัมลืมตาขึ้นมา ดีใจมาก นี่ไงสำเร็จแล้วฉันสามารถล่อพระอิศวรมาได้แล้วนะคะ พระอิศวรก็ถามว่าอะว่าไงตรีบูรัมบำเพ็ญตบะขนาดนี้ อยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวพี่จัดให้นะคะ ตรีบูรัมพอได้ยินอย่างนั้นดีใจมากก็เลยขอไปทันทีบอกว่าเนี่ยข้าเนี่ยเป็นข้ารับใช้พระอิศวรศรัทธาแก่พระอิศวรมาก ขอข้อหนึ่งได้ไหมคืออยากเป็นคนที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ และขอให้พระนารายณ์ปราบไม่ได้ เป็นพรที่แบบถ้ามีสตินิดนึงก็จะไม่ให้นึกออกปะแต่ว่าพระอิศวรนะคะ ก็ตาม step เดิมเลยอ่ะขอพรให้พระนารายณ์ปราบไม่ได้ใช่ไหมโอเคข้าจัดให้ขอให้เป็นตามนั้น เหมือนกับว่าหลุดปากให้พรไปแล้วพระอิศวรนึกอะไรได้นิดนึง เอ๊ะ แต่เดี๋ยวมันจะเป็นยักษ์ไม่ดีหรือเปล่านะเราก็เพิ่งให้พรแบบนี้ไป2ข้อติดเลย ตั้งแต่หิรันตยักษ์แล้วก็อสุรพรหม อ่ะห้ามมันไว้หน่อยละกัน อ้าวตรีบูรัมข้าให้พรเจ้าแล้วนะ แต่เจ้าต้องสัญญากับข้าก่อนว่าเจ้าจะเป็นยักษ์ที่ดี จะเป็นยักษ์ที่ ปกครองเมืองตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม จะไม่ทำตัวเป็นยักษ์เกเร ตรีบูรัมได้ยินแบบนั้นอ๋อได้สิครับท่านก็ตกลงรับปากกันอย่างดิบอย่างดีพระอิศวรก็สบายใจมีการสัญญาปากเปล่ากันแล้วชิวพระอิศวรก็เลยขี่วัวกลับสวรรค์ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะฝั่งตรีบูรัมออกจากเมืองมา7 ปี มีความสุขได้รับพรอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยเดินทางกลับเมืองไปค่ะแล้วก็รู้สึกว่าฉันก็บำเพ็ญตบะมาตั้ง7 ปีละไม่ค่อยมีอะไรให้เชยชมเลยเบื่อจังเลยชีวิตไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่แต่จะว่าไปตอนนี้ฉันก็เป็นยักษ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วฉันเป็นยักษ์ที่ไม่มีใครปราบได้แม้แต่พระนารายณ์ฉันจะต้องกลัวอะไรใครทำไมนี่นะ อยากได้อะไรมาเชยชมนางฟ้าบนสวรรค์มันก็สวยดีเหมือนกันว่าแล้วนะคะตรีบูรัมก็เลยเหาะขึ้นไปบนสวรรค์ค่ะแล้วก็ไล่ปล้ำไล่ฉุดข่มขืนฉุดกระชากลากถูนางฟ้า6 ชั้นฟ้าสวรรค์มี6 ชั้นนะจ๊ะพูดบ่อยมากพูดในหลายคลิปแล้วถ้ายังไม่เชื่อก็ลองไปหาดูกันได้แถวๆนี้เลยนะคะเอาเป็นว่าตรีบูรัมก็ไล่ข่มขืนนางฟ้าไป6 ชั้นฟ้าอย่างสบายใจเสร็จแล้วก็เหาะกลับเมืองไปแน่นอนว่าเหล่านางฟ้าเหล่าเทวดาที่ต้องเป็นแฟนนางฟ้าก็รับไม่ได้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นฉันอยู่ของฉันในวิมานดีๆอยู่ดีๆก็มียักษ์ตัวหนึ่งบุกเข้ามาฉุดกระชากลากถูแล้วฉันก็ห้ามอะไรไม่ได้เพราะฤทธิ์มันเยอะมากโอ้ยไม่ไหวแล้วเทวดานางฟ้าทั้งหลายก็วิ่งไปหาพระอิศวรนะคะแล้วก็แบบท่านท่านไปให้พรยักษ์ที่ไหนแล้วเนี่ยมันขึ้นมาฉุดกระชากลากถูนางฟ้า6 ชั้นฟ้าหมดแล้วท่านจะรับผิดชอบยังไงดีพระอิศวรนะคะได้ยินแบบนั้นโกรธมากแบบตรีบุรัมฉันสั่งแกไว้แล้วใช่ไหมว่าอย่าทำตัวแบบนี้ฉันสั่งแกไว้แล้วว่าให้ทำตัวเป็นคนดีทำไมไม่เชื่อกันเลยนี่อุตส่าห์ใจดีให้พรนะเนี่ย ใครก็ได้ไปเรียกพระพรหมกับพระนารายณ์มาหน่อยสิว่าแล้วนะคะก็ใช้คนไปเรียกพระพรหมกับพระนารายณ์เข้ามาด้วยความที่นี่เป็นวรรณคดีไม่ใช่ชีวิตจริงนะคะดังนั้นพระพรหมกับพระนารายณ์ก็เลยไม่ได้บ่นประมาณว่าแบบก็ใครให้ไปให้พรเขาตั้งแต่แรกแล้วนี่ก็เหนื่อยชาวบ้านเขาไปทั่วอะไรอย่างนี้นะแต่ด้วยความที่เป็นวรรณคดีนะคะพระพรหมกับพระนารายณ์ก็เลยปรึกษากันประมาณว่าแล้วท่านจะทำยังไงล่ะยังไงยังไงพระอิศวรก็เลยบอกว่างานนี้ข้าลุยเองนะงานนี้ไม่มีใครในโลกปราบเขาได้แล้วข้านี่แหละต้องลงไปลุยเองเอาเป็นว่าข้าจะขอดึงพลังจากสิ่งวิเศษต่างๆบนโลกนี้มาอยู่ในอาวุธของข้าแล้วเดี๋ยวข้าจะลงไปปราบตรีบูรัมว่าแล้วนะคะพระอิศวรก็เริ่มจัดทัพโดยการเอากำลังของพระพรหมพระพรหมเอาพลังของเจ้ามาเอามาใส่เกราะของข้าเป็นเกราะเพชรนะยิงอะไรก็ไม่ทะลุ เขาพระสุเมนเขาพระสุเมนเป็นแกนกลางโลกใช่ไหมเอาเขาพระสุเมนมาทำเป็นชื่อธนูมหาโมลี ไหนมีธนูแล้วก็ต้องมีสายธนูสายธนูเอากำลังของพระยาอนันตนาคราชแล้วกัน ดูไฮโซขึ้นมาละทีนี้อาวุธถ้าไม่ตายเป็นอะไรดีพระนารายณ์เจ้าเนี่ยเป็นคนเก่งเอาพลังของเจ้ามาข้าจะทำลูกศรก็เลยเอาพลังของพระนารายณ์นะคะมาทำลูกศรเสร็จแล้วพระอิศวรก็จัดทัพยิ่งใหญ่อลังการเอาเหล่าเทพทั้งหลายในสวรรค์เนี่ยมาเป็นตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้แล้วก็ยกทัพจากสวรรค์ลงไปที่เมืองของตรีบูรัมค่ะตัดฉากมาที่ตรีบูรัมนะคะกำลังนั่งมีความสุขอยู่ในเมืองนั่งแบบลันลามีความสุขชีวิตดีไม่มีใครปราบได้นะคะมองออกไปนอกหน้าต่างเฮ้ย ข้าศึกที่ไหนมาประชิดเมืองเรากล้ามากทำไมถึงกล้ามาหยามถึงถิ่นขนาดนี้นี่ไม่รู้หรอว่านี่ใครนี่ใครนี่ตรีบูรัมนะตรีบูรัมได้พรมาจากพระอิศวรไม่มีใครปราบได้พระนารายณ์ก็ปราบไม่ได้ข้าศึกเมืองไหนซ่ามาเดี๋ยวพี่จัดให้ว่าแล้วนะคะตรีบูรัมก็เลยจัดทัพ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 แล้วก็ยกทัพออกไปนอกเมืองค่ะออกไปถึงอย่างกล้าหาญออกไปก็แบบเฮ้ยพี่เทพเฮ้ยพี่เก๋านะเว้ยใครจะหาเรื่องพี่ไปถึงปรากฏว่าเห็นหน้าพระอิศวร ตกใจหน้าซีดเลยประมาณว่าแบบอ้าวไม่คิดว่าพระอิศวรจะเป็นคนที่ยกทัพมาบุกเราโอ้ยงานนี้ตายตายตายแล้วตายแน่ๆยังไงก็ตายทีนี้พอคิดได้ว่ายังไงก็ตายตรีบูรัมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออจริงๆแล้วยังไงเราก็ตายเราจะไปอ้อนวอนขอชีวิตพระอิศวรพระอิศวรก็ฆ่าเราอยู่ดีดังนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วขอตายให้แบบโลกจดจำแล้วกันฉันจะทำสงครามกับพระอิศวรก็เป็นตรรกะความคิดที่เพี้ยนๆนิดนึงนะแต่ก็ทำไปแล้วนะดังนั้นนะคะตรีบูรัมก็เลยไม่ไหว้พระอิศวรค่ะแล้วก็มีการตะโกนด่าพระอิศวรเช่นพระอิศวรก็จะแบบตรีบูรัมข้าสั่งเจ้าแล้วใช่ไหมบอกว่าให้เป็นคนดีอยู่ในทศพิธราชธรรมตรีบูรัมก็แบบข้าทำอะไรผิดอ่ะข้าก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ก็มีการเถียงกันคุยกันไปคุยกันมาสุดท้ายนะคะพระอิศวรก็ทนไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าฉันจะต้องฆ่าแกละก็เลยยกทัพเข้ามาประชิดกันแล้วก็มีการต่อสู้กันตะลุมบอลใหญ่โตฝั่งพระอิศวรพระขันธกุมารซึ่งเป็นลูกเป็นเทพแห่งสงครามเลยนะก็แบบตะลุมบอลฆ่ายักษ์ฆ่าอะไรกระจุยกระจายคือไพร่พลยักษ์มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วอะนะนึกออกปะทีนี้ระหว่างนั้นนะคะพระอิศวรก็เห็นจังหวะหนึ่งที่คิดว่าจะฆ่าตรีบูรัมได้ละตรีบูรัมกำลังยืนเอ๋ออยู่กลางสนามรบเนี่ยเอาละได้จังหวะนี้ถ้าเป็น step ปกติในเรื่องรามเกียรติ์ต้องมีการยกธนูขึ้นมายิงศรยิงปิ้วปักหัวใจฝั่งยักษ์จะต้องตายแล้วเรื่องก็จะจบลงอย่างมีความสุขพระอิศวรก็เลยยกธนูมหาโมลีขึ้นมา ยกขึ้นมาปึ้งเอาลูกศรวิเศษพาดสายน้าวธนูชึบ จะปล่อยธนูยิงเฮ้ยปล่อยไม่ออกรอบที่หนึ่งเอาไงดีอ่ะอีกรอบหนึ่งรอบที่สองรอบที่สอง เฮ้ยปล่อยไม่ออกว่ะเอาไงดีเอาไงดีอีกสักรอบอีกสักรอบ จึ๊บปล่อยไม่ออกพระอิศวรรู้สึกอย่างนั้นโมโหมากอารมณ์เสียอะไรเนี่ยธนูเป็นอะไรธนูฉันอุตส่าห์ทำมาเป็นพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะก็เลยเขวี้ยงธนูลงพื้นปึ้งปรากฏว่าลูกศรที่เป็นพระนารายณ์ตกลงไปที่พื้น ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วพระนารายณ์เนี่ยเผลอหลับคือพระนารายณ์จะเป็นเทพที่หลับตลอดเวลาชอบนอนอยู่บนบัลลังก์นาคแล้วก็หลับไปนะคือพระนารายณ์เผลอหลับไปพระนารายณ์โดนปล่อยลงพื้นก็ตกใจตื่นขึ้นมาแล้วก็โวยวายโวยวายพระอิศวรกำลังจะด่าพระนารายณ์ก็รีบบอกก่อนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าไม่ได้หลับอู้งาน ไม่ได้หลับอู้งานแม้แต่น้อยคือที่หลับเนี่ยท่านจำได้หรือเปล่าว่าท่านให้พรอะไรตรีบูรัมไปท่านให้พรไปว่าตรีบูรัมจะไม่โดนปราบโดยพระนารายณ์ดังนั้นท่านก็เลยไม่สามารถใช้พลังของเราไปฆ่าตรีบูรัมได้อย่าด่าเราความผิดท่านเองนะพระอิศวรคิดได้ดังนั้นก็เลยอ้อหยุดโกรธความผิดเราเองนี่นะเอางี้ละกันกองทงกองทัพไม่ต้องใช้ละเดี๋ยวเราฆ่าเองตรีบูรัมฆ่าง่ายๆหยิบกล้องอันนึงขึ้นมาก็คล้ายๆอารมณ์น่าจะเป็นเหมือนกล้องส่องทางไกลอะนะไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่เป็นว่ามันเป็นอุปกรณ์ช่วยเล็งคือพระอิศวรเนี่ยนะคะมีตาที่3อยู่กลางหน้าค่ะถ้าใครเคยฟังเรื่อง กามเทพพระอิศวรแล้วก็พระแม่อุมาที่เคยเล่าไปเมื่อวันวาเลนไทน์นะคะก็จะรู้ดีว่าพระอิศวรเนี่ยมีตาที่3ตรงนี้อยู่ตรงกลางหน้าผากส่วนถ้าใครไม่เคยฟังก็ไปดูได้ตรงนี้นะคะซึ่งตาที่3ของพระอิศวรเนี่ยมีความสามารถพิเศษคือลืมตาขึ้นมาอะไรที่อยู่ข้างหน้าไม่เป็นจุนทีนี้พระอิศวรก็เลยคิดว่ากองทงกองทัพฉันไม่ต้องใช้ละใช้ตาที่3ฉันนี่แหละก็เลยหยิบไอ้กล้องอันนี้ขึ้นมาจ่อตาตัวเองแล้วก็เหมือนเป็นอุปกรณ์ช่วยเล็งอ่ะน่าจะเป็นเหมือนแว่นตาไซคลอปอารมณ์นั้นคือจะได้ไม่ต้องเผาคนอื่นไปทั้งสนามรบว่าแล้วก็เล็งไปที่ตรีบูรัมแล้วก็ลืมตาที่3ยิงลำแสงปิ้วใส่ตรีบูรัมไม่เป็นจุนไม่เหลือซากเลยนะคะทำให้โลกปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยฝีมือของพระอิศวรค่ะจบจากการจัดการตรีบูรัมเนี่ยนะคะพระอิศวรก็รู้สึกว่าไหนๆฉันก็สร้างของวิเศษขึ้นมาเยอะแยะมากมายแล้วทิ้งเอาไว้บนโลกดีกว่าเพื่อที่ว่าวันหนึ่งพระนารายณ์อวตารลงมาปราบยักษ์ พระนารายณ์จะได้เก็บไว้ใช้เป็นอาวุธของตนเองนะคะดังนั้นก็เลยเอาธนูเนี่ยเอามหาธนูโมลีเนี่ยไปทิ้งไว้ที่เมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองมิถิลาส่วนเกราะนี่ก็ไปทิ้งไว้กับฤาษีอีกองค์หนึ่งเสร็จงานทั้งหมดพระอิศวรก็เสด็จกลับสวรรค์ไปอย่างมีความสุขและคาดว่าน่าจะไปให้พรใครอีกหลายคนนะคะไม่ใช่คาดว่าหรอกตอนหน้าก็ให้ละเดี๋ยวรอฟังกันตอนหน้านะคะว่าพระอิศวรจะไปให้พรใครและทำให้โลกวุ่นวายอย่างไรอีกค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวเพื่อให้วิวไม่ดองคลิปและทำต่อเนื่องทุกอาทิตย์แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะที่สำคัญจะเป็นกำลังใจหนักมากถ้ากดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะใครกดแชร์แล้วคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะเดี๋ยวจะตามไปกดหัวใจให้เลยค่ะไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆโดยเฉพาะตอนใหม่ที่กำลังจะมาหรือว่าเรื่องอื่นๆที่สนุกสนานไม่แพ้กันอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ค่ะ subscribe เสร็จแล้วกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆด้วยนะคะมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่มีคลิปใหม่ค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆเราอาจจะคุ้นกันกับการที่พระอิศวรให้พรตัวร้ายให้พรตัวร้ายให้พรตัวร้ายแล้วก็ทำให้เรื่องวุ่นวายนะแต่ว่าจริงๆแล้วพระอิศวรเนี่ยตัวดีก็ให้พรอย่างตอนที่แล้วก็มีให้พรมารีวคพรมให้เป็นมารีวราชอะไรอย่างนี้นึกออกไหมพระนรงค์พระนารายณ์อะไรก็ได้พรจากพระอิศวรประจำแหละแค่พวกนี้ได้ไปแล้วไม่ก่อความวุ่นวายไงก็เลยไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาให้ผิดไปให้คนไม่ดีบ้างมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะดังนั้นอย่าไปว่าอะไรท่านมากเลยนะจ๊ะบาย